สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ซี ดี ซี หรือ Crystal Design Center นะคะ เราก็มาห้างเนี่ยบ่อยมากเลยช่วงเนี้ย เพราะว่าเป็นห้างโปรดของป๊าป๊านะ ป๊าป๊าให้แม่พูดว่าเป็นห้างโปรดของพวกเรา จริงๆแล้วของป๊าป๊า
ไม่ยอมพูดหรอ มาทำอะไรครับวันนี้
คือที่เนี่ยมันจะเป็นแหล่งรวมแบบพวกของเกี่ยวกับบ้านไง Design Center ใช่ไหม วันนี้มาดูโซฟา คือเดิมอ่ะดูมาเยอะมาก เยอะมาก ดูหลายที่มาก แล้วเราก็สโคปแคบลงจนเรารู้แล้วว่าเราจะอยากได้แบบไหน วันก่อนเราก็เพิ่งมาดูไปนะ โห อันนั้นอ่ะ
พอจะไม่ลืมถ่ายคลิป
อืม ลืมถ่ายคลิป อันนั้นเป็น
ชุดละล้านหนึ่ง
ชุดละล้านโซฟาแบบว่าหนังมันแบบอย่างดีเลยใช้แบบเดียวกับใครอ่ะ หลายคนเลยคนดังอ่ะ
พี่ตูนพี่ตูน
พี่ตูน พี่ป้อง คิมเบอร์รี่ อะไรแบบนี้นะ เขาบอกที่ร้านเขาบอก
ห้องโฮมอ่ะล้านหนึ่ง
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเราว่ามันแพงไป เราว่าจะลด ลด ลดลงมาไม่ไม่ไม่ต้องเอา
เหลือเก้าแสนนะ
ไม่ใช่ เอาแบบไม่ต้องถึงห้าแสนพอไหม
ไปดูยี่ห้อเนี่ย เอาสักเท่าไหร่ดี
ไม่รู้ว่านี่ นี่เราจะดูยี่ห้อไหน
ก็เดินดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่าไหนบอกว่าสโคปลงมาแล้วจะมาเดินดูมุก นี่ไงตรงนี้ซิ่ว ร้านนี้แหละค่ะ
เออใช่ร้านนี้แหละ
เออร้านนี้แหละ ร้านนี้แหละ
นี่แบบนี้
ที่มันเป็นแบบ อ๋อ เนี่ยเนี่ยแบบนี้
เออก็ชอบนี่แหละ
แบบนี้ แบบนี้แหละ นี่ไงมันเข้าเป็นตัวอย่างนี้ได้เลย
อืม
เหมาะกับข้างล่างอะเนาะ นี้มันสามารถ customize ขนาดได้ไหมอะคะ
ไม่ได้ครับ
ต้องเป๊ะอย่างนี้เลย
ครับ ก็คือ customize ต้องดึงออกทีละตัวครับ
อ่าได้ละ อ๋อ ก็คือถ้าเอาออกตัวหนึ่งนี้ได้
ใช่ครับ
ถูกใจไหมแบบนี้
เฮ้ย อันนี้ถูกใจเพราะว่ามันสามารถกระดกหัวกระดกขาได้ด้วย
ลองเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ลองก่อน
กระดกแบบนี้ด้วย
นะครับ
พับขา
เหลือสองหกเก้าครับ
เอาไซส์นี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย
สองหกเก้า
อุ้ยนั่งนิ่มสบายใช่ไหม
แล้วซีรีส์นี้แบบสองที่นั่งมีไหมครับ
สองไม่มีครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะมีสามที่นั่งกับห้าที่นั่งครับ
อ๋อ
ถ้าสองที่นั่งจะเป็นโมเดลอื่นฮะ
อ๋อ
เออก็ถูกใจนะวันนั้นก็ไม่มาดูกันตั้งนานเนี่ยแต่ว่ายังไม่ซื้อสักที
ใช่ ไม่ได้ซื้อที่ ดูหลายที่ไปหมด
เขาจัดโปรอยู่ตั้งนานเนี่ยใช่ไหมครับจัดอยู่เป็นเดือนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นานแล้วเราก็ดูหลายที่ดูไปดูมาดู
ก็
แต่
หลายตัว
ชอบอยู่
ชุดชุดนี้จะปรับให้สี่ตัวนะฮะ
อืม ปาชอบหนังร้านนี้นะ
อ๋อจะมีเป็นละอี
อืม
ฮะ
จะมีเป็นสี
มันนุ่ม
เหมือนนาวีอะฮะ
นาวีก็คือน้ำเงินเข้ม
เนี่ยฮะ
แต่มันไม่มีตัวจริงให้ดูใช่ไหม
ก็คือจะเป็นสีนี้ อะไรนะฮะ
ไม่มีตัวจริงเหมือนกับ
ตัวจริง
ไม่มีครับ
ตัวอย่าง
น่ากลัวไปหน่อย
พรีเมียมเพิ่งมีสีนี้เข้ามาสีเดียวฮะ
แต่สีนี้ก็สวย
สีนี้เหมือน
เนื้อนุ่มมากเลยอะ หนังนุ่ม
สีนี้เหมือนสีโอวัลตินนะฮะ
เหมือนแบบว่าบำรุงผิวมา
ใช่
ผิวพรรณดี
หนังนุ่ม มันดี
เขาใช้วัวเลือกวัวที่ผิวพรรณดีมาแม่ต้องกดดินั่งสบาย
ไหนอะ
มันสูงหน่อยสูงหน่อยเออ
ปุ่มมันเยอะงง
ปาชอบหนังแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นเป็นทรงเนี้ยทรงเนี้ย ตัวนี้ได้กว้างเท่าไหร่ครับสองเมตรยี่สิบไหม
อ่าสองเมตรสิบฮะ
เออไซส์กำลังดีเลยแบบเนี้ย
เอาไว้ข้างบนด้านบนใช่ไหม
อืม
ครับ
อืม
แคมุนกลัวกลิ่นเหม็นเหม็นหนังเหรอ
ถูก อืม
ไม่มีครับ
แม้มาใหม่ก็ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีครับ
เพราะว่าในห้องบ้านเก่าอ่ะอันที่สีดำอันนั้นมันจะกลิ่นแรงใช่ไหมแต่อันสีขาวนั้นไม่มี
ถ้าโซฟาหนังแบบถูกๆทั่วไปมันจะมีกลิ่นเหรอแบบสายสามสี่หมื่นอะไรพวกนั้นนะ
เหรอ
เออไม่หรอกฮะมันมันอยู่ที่กรรมวิกรรมวิธีในการฟอกหนังอย่าง
อันนี้ไม่มี
มีไหม
เดียวครับ
ไม่มี ดมเลย
มีตัวไหนเพิ่งมาใหม่ไหมครับ
กลัวมาก
เนี่ยตัวนี้ก็เพิ่งเอามาจากเอามาจากสต็อกเนี่ยแหละครับ
แต่เข้ามาก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ
เออตัวนี้สวย
กลัวมากเลยเดี๋ยวนี้สรุปว่าเราจะปิดที่นี่ค่ะโซฟาหลังจาก
มัน
ปิดร้านเลยเหรอ
ดูมา ไม่ใช่ปิดการซื้อหลังจากเราดูมายาวนานมาก
นี่ตอนแรกเรามามาดูตรงนี้อยู่ตัวนี้ตัวนี้ที่บอกว่าที่บอกว่าชอบใช่ไหม
อืม
ดูตัวนี้อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าไม่เอา
<laughs> ไม่เอาตอนแรกก็คิดแล้วจะไปมาไม่เอาแล้วป๊าไปชอบอีตัวนั้นอีกตัวอ้วนๆนั่นน่ะ
<laughs> ตัวยานอวกาศหน่อย
แล้วแม่ก็ว่ามันไม่เหมาะกับห้องจริงๆแล้วอะคือเราจริงๆครั้งแรกอะเป็นตัวนี้จบที่ตัวนี้คือตัวนี้เป็นตัวที่เราอะชอบตั้งแต่ครั้งแรกเจอมันเลยตั้งแต่ที่เขาไปจัดแสดงอยู่ตรงนู้นแต่ตอนแรกอะไม่
ไปจบที่ตัวไหนคะ อืม ทำไมตอนนู้นไม่ยอมซื้อคะ
ไม่เอาตอนแรกไม่เอาเพราะว่าป๊า เปลี่ยนแบบห้องโฮมให้มันมีบันไดตรงกลางแล้วไม่รู้มันวางไม่ได้ไงแต่ปรากฏตอนหลังป๊าก็เลยยอมเอ่อจะเอาตัวนี้ไปวางแล้วก็เลยขยับแบบห้องโฮมให้บันได มันไปอยู่ทางโน้นมันก็ได้คือขยับแบบบ้านอะ
นี่ต้องแก้บ้านอีกนะเพราะเพื่อโซฟาเนี่ยฮะ
ไม่ได้ ใช่ไม่มันไม่มันขยับได้ไงมันยังไม่ได้ก่อตรงนั้นน่ะแล้วก็เลยเพราะว่าชอบชอบแบบนี้แล้วนั่งสบายก็เลยจบที่นี่
ราคาไม่แรงมากครับ
ราคาไม่แรงก็จะมีแบบเซตนี้หนึ่งเซตอันใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่แรงก็ราคาสูงอยู่แต่ว่า
ราคาสูงแต่ว่า
เราไปเจอร้านนู้นที่หนึ่งละ
ไปเจอที่แรงกว่านี้มาแล้ว <laughs> อันนี้ใช่ไหมแล้วก็มีคู่หนึ่งนั่งชั้นบนของห้องโฮมอันเนี้ยทั้งหมด อยู่ที่เท่าไหร่นะ แสนสี่บวก
สองแสนเก้าสองแสน
สองแสนเก้าอ่าสองแสนเก้าจริงๆร้านนู้นประมาณล้านหนึ่งคือร้านนู้นอ่ะมันจะเป็นอีกร้านหนึ่งอ่ะเขาจะเน้นแบบหนังพรีเมียมมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีระบบไฟฟ้านะอันนี้มีระบบไฟฟ้า
ถ้าร้านนู้นประมาณหนึ่งล้าน
คืออันนั้นอ่ะมันจะคนละแบบไงคนละแบบแล้วเราก็คิดจริงๆอันนั้นก็ชอบนะแต่ว่ามันมันแพงไปอ่ะตังค์เราไม่เยอะขนาดนั้น นี่อันนี้ก็
ปรับได้หมดทุกที่นั่ง
นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อกี้โชว์ไปแล้วรอบหนึ่งป่ะอันเนี้ย
จำไม่ได้
อืม
อ๋อปาไม่ชอบไม่ชอบทรงนี้เพราะว่าที่เท้าแขนมันเจ็บนะแบบนี้
เนี่ยค่ะ
อืม ปาชอบนี่มันนุ่มๆดีแบบนี้
อืมอ่ะนอนลงไป นอนลงไป นอนขึ้นมา นี่อ่ะ แล้วก็ที่ที่เลือกแบบนี้เพราะว่าหน้าขามันเต็มอะเห็นไหมเนี่ย
อืมอืม
มันเต็มแบบนี้
อืม
อย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทรงนู้นเนี่ยมันจะโบอ่ะ มันจะโบฉะนั้นเราก็เลยจบที่อันนี้เย้ดีใจมากเลยได้จบไปอย่างนึงไม่งั้นเราก็ดูโซฟาจนตาลายเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ
อืม
เออดูมากี่ยี่ห้อ <laughs> ดู ทุกยี่ห้อในโลกล่านี้ไปนั่งกระโดดไป ตอนนี้ก็อ่ะเดี๋ยวดำเนินการต่อเดี๋ยวมีอีกโซฟาอีกตัวหนึ่ง ในห้อง living
ห้องห้องทำงานอ่ะห้องนั่งเล่นเนี่ยเนี่ย
ป้าเขาจะให้เอาตัวนี้แต่แม่ไม่เอา
ตอนนี้ก็สวยนี่ สวยไหมสวยไหม
จริงๆอ่ะสีสวยมากชอบแต่ไม่ชอบแบบแต่จริงแล้วมันใหญ่ไปอ่ะ ไม่ชอบ ยังไม่เอา แล้วก็อยากได้เป็นผ้ามากกว่าห้องนั้นอ่ะมันจะได้เปลี่ยนบ้างห้องโฮมมันเป็นหนังซะเยอะแล้วใช่ไหมห้องนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแบบผ้า
เอาห้องโฮมดูหนังก็ต้องเป็นเก้าอี้หนัง เออ
<coughs> ไอห้องห้อง living ในห้องทำงานก็ดูซีรีส์ต้องเป็นผ้าเหรอ?
ดูซีรีส์